สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุภูสุคนสุหมองสุบอนพบพ้อกันเส้นเก่าเส้นเคยกับซ่องน้องเดือนพี่น้อง
อามีน้ำเย็นอีกแล้วขึ้นไปน้ำเด้อทางครูบาอาจารย์เฮา เออเป็นน้ำแข็งน้ำหยังใส่โถใส่หยังไปไปแต่เพิ่นก็อยากน้ำเย็นๆคือเฮา เออแต่พวกเฮาก็ยังอยากน้ำเย็น
บ่ได้ยินเสียงเจ้าของพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เสียงพบานประกาศ <laughs> ขายน้ำพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ว่างงาน
สบายดีเปล่าลุง
อิหยังอันนี้ ตัวอะไร
ก็ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเกิดมาขายขี้แทนมันมันก็เลยดัง
อิหยังเกาะ
มันยังไง
เกิดมาไปยังเกาะ
เฮ้ย
<laughs> อ่ะนั่งนั่งมาเอาน้ำนั่ง
อ่ะ เอ่อเจ้าสภาเนาะ
<laughs> เห็ดอยู่ มาเอาน้ำ
ลูกหลาน
เฮ้ยลูกนี่แหละ
หรือว่าพระเขาพระป่า
เอาไปให้เฮ้ย
เออก็มาเนาะ
ไปดำ ฮะ
ยาคูยาชาก็มาแล้วเนาะ
เอาไปให้ได้พอแล้วก็ได้เสือไล่ๆนะ อ่ะเฮ้ย นี่อะคู่อันนี้เทศม้วนม้วนคู่จอยนี่ หัว
แต่ก็หล่ออะ เนาะ
นะ เนี่ยคู่จอยนะ เทศกระมวนนี่ หน้าตาเราก็ดีได้บ่หยอกก็เป็นนะ อืม เฮ้ยอันนับให้เจเฮ้ย เจเอามาลากับเจพอละเฮ้ยเอาน้ำ อะไรเด็กเสือพอนี่ สองธง อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย มันมีเป็นธงแล้วก็มาเห็ดใหม่
เด้เอาหอยแล้วเลยนะ
เจ๊ เอามาอีกเฮ้ย ไม่ ได้พูนะ ปาดเลิศพี่น้อง
ใส่ถุงใส่ถุง มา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 ใส่ถุง
เฮ้ยเบิดเลยนะเฮ้ย แผนกเฮา ไปเป็นแผนกจับอันจ้องก็เป็นนะเฮ้ยไว้เป็นแผนกหายก็หาย
น้องประเด็นทุกคน
เอ็งขอถ่ายขีบก่อนเฮ้ย
เป็นก็ได้เลย สวัสดีพี่น้อง
สาวก้อยพี่น้อง
ฝากช่องสาวก้อยเด้อพี่น้อง
ก็ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะเด้อพี่น้อง ส่องใหม่ ส่องเกิดใหม่ เฮ้ยไปให้เจ๊เฮ้ยหายเร็วๆเฮ้ย
ทำไมเธอถึงกั้งแบบนี้
เร็วๆเฮ้ย
ฉันก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ
เฮ้ย
เอามาสีเหลืองให้กินแหน่สีเหลือง
เฮ้ยไปให้คุณแม่เฮ้ย คุณแม่เอามาลาเฮ้ย
ไม่ในน้ำเหลือง
คุณลูกเธอไปให้เอง
เอาเอาเอา
แม่เฒ่าได้น้ำแล้วบ่
นะ ทั้งเจ้าศรัทธาของเฮาเนาะ
มาเฮ้ย
ล้มโจก
เออพระเขาพระป้าลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง
เฮ้ยได้น้ำแล้วบ่เฮ้ยสิกลับแล้ว
เนาะ
เอาบ่
เออทั้งเขาทั้งแก่
สิกลับแล้ว
ของเฮาเนาะก็
เอาบ่
มา ไหว้พระรับกินมาอุดนาพระทาง
ขายน้ำพี่น้องเอ้ยอาเลขมือค่ะสาวๆ
แดดจะตายแล้ว
มาดพี่น้องเอ้ย โพดโพเหือ <laughs> เอ้ย ว้าย
สีชมหายเนื่องจากว่า
ลิปสติกหาย ป๊าดความดำ
น้ำน้ำ
อันนี้นี่ก็จะบ่ได้เป็นสามสาวแล้วพี่น้องเอ้ยสองสาวกับอีเถาหนึ่งอะลี
เมื่อยเมื่อยเดิน
เฮ้ยสองสาวกับอีเถาหนึ่งอะลีคะแนน
รองเท้าเท้าหนึ่ง
อีเถา
เอาน้ำ
ผ้าขาวขึ้นเลยผ้าขาวเพน ผ้าขาวเพนขึ้นแล้ว เอ้า อันนี้พัดมาอีหยังบัดนี่
มาหกหา
อ้าวจักรอบเลย
ไปไม่อ้วน
โอ้ <laughs> ก็เลยไม่น้องดำนี่หลายรอบเลย
เอาช่องทงเผื่อเขาเจ้าทงหนึ่ง ใจเด้อ ไปคนจุกเขาเนี่ย
แจกเต็มที่พี่น้องเอ้ย ทำบุญให้แม่เฒ่าเนาะ เต็มที่แขกๆก็กินเต็มที่พี่น้อง ตามโต๊ะเมนูห้าหมื่นนี่ก็สิมีลาบซีนเนาะ ต้มแกง แล้วก็มี ยำเห็ดพี่น้องเอ้ยหรือว่ายำรวมเม็ด
โอ้ย
แขกก็หลายพี่น้อง ทยอยมาทยอยกลับ เฮ้ยเอาเช็ดชูเองเนี่ยก็เฮ้ยฮ้อนเด้ เวลาห้องคันห้องเฮ้ยได้พี่น้องเขาหักหักหอยเขาห้องเฮ้ยขึ้นได้ <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกับไผเฮ้ย เฮ้ยกับไผ
เฮ้ยเกลืออ่อนนะ
เออก็เลยเฮ้ยกับเฮ้ย บ่ได้
เฮ้ยกับเฮ้ยยังเฮ้ยกับเฮ้ย
สู้ๆสองสาว
สามสี่หาวใช่ไหมกัน
เฮ้ยมือเองบาง เวลาว่างพี่น้องเอ้ยเวลาว่างเวลาแขกบ่ค่อยมาหลายปานใดเนาะ หน้าเฮาก็รู้สึกว่าสิบานบานใหญ่ใหญ่ สามสาวเอียงนางอ่อน
แน่มาก็
แนมมาก็ แนมดีๆเดี๋ยวว่าศิลภาพงามๆ
อ่ะ ลูกๆหลานๆเนาะขอความสงบไปพระหลักกิน
อ่า ทางเข้ากัน
ไว้พาลาบซีนนะแม่
เฮ้ยไหวพารับซินเฮ้ย
อ่ะขาบลงเด้อ
ซอยกันเห็นเร็วๆหนู
เออขาบลงเด้อตั้งมกตั้งใจ
เร่งมือหน่อยจ้า
นะโมตัสสะนะยะละโตเตโตโปเตอันประสมในมณฑลโตประเทศเขตไทยเมลีพี
เขาต่อพิธีพี่น้องเอ้ยไหวพารับซิน ตอนเที่ยงเนาะ
ทางเป็นยาพระแดงพระสังสายจุติโยกพยากันไปกว่าเดินเจ้าเป็นแก่ทุกตอน
บรรยากาศทางเฮือนครัวก็สิเงียบไปจักหน่อยเพราะว่าแขกเริ่มห่างพี่น้องเอ้ย
ในพระสุตามิเทวดาโลกาเทวดามนุษย์สัตว์เทวดาอากาศเทพเทวดากาเทพเจ้า
พนักงานเสิร์ฟก็ได้พักผ่อน
อันภาวะสวัสดิ์ว่าอาลามโลกโนและตุตงก็อาเทปฏิปตันจักจลตนังกโล
รู้สึกว่าเด็กๆจะมาบ่อยเหลือเกิน
มา
เหมือนหน้าเดิมซ้ำๆ กินเบิร์ดละบออีลา <laughs> กินเบิร์ดละมาเอา <laughs> บอนเบิร์ดละไป
นะโม
เอาหายเฮ้ย
ตัสสะ ภะคะวะโต
ให้เป็นธง
อะระหะโต
ไปละพ่อเด้อ
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
เด็กบ้านเฮาสลาดได้ <laughs> เขาไปสลดแล้วเขาก็มาเอาอีก
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
เอา
สัมพุทธัสสะขาบลงเด้อ
ทางมาพักกะลินมายากลนี่ยังกันพี่น้อง
อิเมนาสังกาเลนะ ตังพุทธังอภิพุทธยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
มื้อนี่ก็สิเป็นแบบว่า
ภะคะวา
เสิร์ฟเบิดมื้อนะเฮ้ยรักทานเฮ้ย
พุ ทธังภะคะวันตังอภิวาเท
รู้ว่าเด็กน้อยนะเขาสลาดนะ
มิ อ
เขาเอาเมื่อไว้แล้วเขามาเอาใหม่
ิเมนาสักกาเลนะ
สลาดเว้ย
ตังธัมมังอภิพุทยามะ
เสิร์ฟลืมอยู่ เอาอันวิดีโอ
สุข
มื้อนี้ก็สิแบบว่าทยอยเสิร์ฟเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
โต ภะคะวะตา ธัมโม ธั
เสิร์ฟแต่เช้าจนค่ำแขกก็สิทยอยมาช่วงค่ำนี่นะสิหลายพี่น้องค่ำจักหีน่อย
มมัง นามัสสา มิ อ เมนะสังกา
แต่ว่า
เลนะ
มื้อเช้าก็สิบ่หลายปานใดเนาะสิมีแต่คนกันเองแบบว่ามาใส่บาตรหั้นนะพี่น้อง
ตังสังฆังอาภิพุท ยามะสุ
เพราะว่าบ่ายจักหน่อยนี่ก็ไปเก็บดูก
ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง
เนี่ยพอสันเขาเที่ยงแล้วก็ไปเก็บดูกพี่น้อง
นามา มิ สาธุมายังพันเต
คลิปนี้ก็เสียลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้
วิสุวิสุรัตนาทายะ ติสรเนนะสห
อ ขอบคุณขอบคุณบัสสุขสุขคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี
ปัญจ ศีลาญาจา มะ ทุติย